อัดไปแล้วไม่เหรอ
อัดใหม่โอเคนี่รับคุณผู้ชมท่านเข้าสู่การวอลแคนนะฮะ
เดือดร้อน
ขอความกรุณาไม่ต้องเดือดร้อนแทนคนโดนด่าในคลิป
กระดำระเบิดเลย
เอเร็วเลยไปเลยไปเลย
ไอ้
อะไรไป
เคมอ ความไวเมา หาย
ไอโน่
สวย
ผมแล้วผม
กลางโดนระเบิด
กลางเยอะกลางเยอะกลางทิศสองเลย
กลาง
กลางทิศสองกลางทิศสอง
ไปแล้วไปแล้วตัวนึงไปแล้วตัวนึงไปแล้วตัวนึง
ไปแล้วไป
โอ๊ย
กลางกลางกลาง
กลางมี
ทำบ้านตายหนึ่ง
กลางกลาง
สวยสวยเกอร์สวยดิ
โว้
ไอ้สัตว์ซาชิมิมันอยู่บี ซาชิมิมัน
ไม่สัตว์
อ้าวแฮมทาโร่
หลบเงียบ
ซื้อแฟงแดกมาก็เพื่อการนี้นี่
เงียบ
จะลดเวล
อยู่บีมาเอามันเร็วมาเจ้ากู เร็วเร็ว แล้วอยู่ในห้องบี ไอ้สัตว์ซาชิมิมัน เออ
จัด
ไอ้เหี้ยพกยิงหัวกูเฉยเลย
ได้ได้
เอาเหี้ยลืมเปลี่ยนปืนระวังระเบิดระวังระเบิดระวังระเบิดเอาไอ้เกอร์ชิบหายเหลือเท่าไหร่
ไม่เป็นไรพี่ลด
ลดระยะนั่นเหรอ
เหลือ80
80
มันหน่อย
กี่หลาวะ
เฮ้ยระวังชาร์จ
พี่ไปดูมันปรับโทนสีใหม่โคตรสวย
โดนอะไรนะ
ระวังชาร์จ
พวกนี้แม่งปรับโทนสีใหม่โคตรสวย
บีชาร์จบีชาร์จ
นะมาแล้วอยู่ล่างเอาหายไปแล้ว
บีชาร์จ
เอพี่เอตัวหนึ่ง
ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้สองตัวสองตัวท่าน
เรา
กลับมาแล้ว
มาป่ะท่าน
เอโดนระเบิด
ไม่มาไม่มาไม่มา
เราไอ้เหี้ยโดนด้วย โอ้ยออกมาแล้ว โอ้ย
เฮ้ยยาวลงดันเหรอลงดัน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 ดูแมปดูแมป
ปาระเบิดปาระเบิดไปกลางเลยดิ
ไม่ได้
ดันมาแล้วดันมาแล้ว
กูดูแมปอยู่ไอ้สัตว์
บีไม่ชาร์จ
โอ้หน้าเด้ง หน้าเอ
มา
ดันมาแล้วดันมาแล้ว
เอดันมาแล้ว
ดันมาแล้ว
โอ้ยุง
ตายสอง
บีไม่ต้องห่วง
กูดันมาเจ็บ
บีไม่ต้องห่วงกู
เอ้าออกมาแล้ว
ตายหนึ่ง
อีกหนึ่ง
ไม่ได้ไว้
พี่ไบร์ทจุดเกิดเอมาปะ
พี่ไบร์ทคู่
เงียบ
ไม่มี
คู่
เสียสมาธิเลย มี58เลย อยู่ในห้องกลางสองตัว
สองตัวบีหนึ่งตัว
เอ้าศพ ยิงดิ
กลางนะ
กูไม่มีอัพ
ผมไม่มี
โอเค
ผมไม่มีอัพเหมือนกัน
กูรู้ตำแหน่งแล้วไอ้สัตว์ มาแล้วมารับกูแล้ว
กลางกลางพี่ไบ
ดีพี่
ไปเลยพี่ไบวิ่งเข้าบัมไปเลย
ล็อกกลางไว้กูเลยป่วนบ้าน
อยู่กลางอยู่กลาง
อย่าให้พลาดนะท่าน
ท่านมันอัก มาแล้วสวยสวยนะ
กลางกลางสุดท้ายกลาง
ดีไวดีไว
บีบ้างเออ
เหี้ยกูพูดเหมือนรุ่นเดียวกันเลยเมื่อกี้ไอ้สัตว์
กลางไปทั้งสองว่ะ
ไอ้เชี่ยลืมเปลี่ยนเป็นอาอีกแล้วไอ้สัตว์ ดิมไอ้กลวง
3 2 1เข้าเลย
มาเอามา
เอา
เปิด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 
มาแล้วมาแล้ว
ระเบิดลงเยอะบอม
ระเบิด
ซ้ายซ้าย
มีข้างในข้างนอกข้างนอกระเบิดไปดิ
หน้าต่างมีก็มีหน้าต่างก็มี
ทางขวาทางขวา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเชี่ยเอ้ยบ้านมาตัวนึง
บ้านมาบ้านมา
ไอ้เหี้ย
รีบไปรวบบ้านก่อนไปรวบบ้านก่อนแล้วไปตั้งหลักใหม่ดีมจุดวางจุดวางบอม
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้บ้านมันบ้านเรานี่หว่า
ช่วยกันช่วยกัน ช่วยกันตายในบอมตัวหนึ่งเฟิร์สในบอมบี พี่ดีมไปลงกับเฟิร์สเลย
ดิมถือปืน
ดี
หลังพี่ดิมถือปืน
เฟิร์สเฟิร์ส
ไอ้ยา
ตรงบันได
ไปเลย เป็ด
ไอ้เหี้ย
ทำไม
มึงโถมไปตายกันไหน
บีรอระเบิดเคลียร์ก่อนให้เข้าได้รอระเบิดมันโล่งๆมัน
ไอ้เกอร์เล่นตัวไหน
ผมเล่นชิ้นนี้แหละ
เออ รุ่นหล่อน
รอมันปาระเบิดให้ครบก่อนกันแหละเราค่อยเข้า
เข้าไปล่อระเบิดมัน
วิ่งไปล่อคนหนึ่งก็ได้ ใครคิดว่ารอดนะ
หัวกล้าตาย
เนี่ยมันปามาอยู่แล้วมัน
ยาวตรงนี้กันเยอะนะที่ระเบิดสูตรลงได้นะ
ล่อแล้วก็เดินกลับดิ
ระเบิดลงไล่สัตว์
ระเบิดระเบิดระเบิด
อุ้ยไม่โดนแน่
ระวังระเบิดไอ้เหี้ย
ปาจาก A นะระเบิดปาจาก A ไป B ระเบิดปา A ไป B
ควันยังไม่เคลียร์ควันยังไม่เคลียร์
ระเบิด
เอารอระเบิดมันเคลียร์ปล่อยแม่งปามา
มึงเปิดเดี๋ยวกูตามเลยอะ ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยมันยังอยู่ข้างในมันตึ๊ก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 อยู่ข้างใน
ระเบิดให้ ปาแล้วเพื่อนปาแล้ววิ่งเข้าดิสัตว์
ไหนวะ
ตายอะ
แฮกมันแฮก
โอ้ยขวาเนียนขวาเนียน
อยู่กลางอยู่กลางลงตลาดตัวนึงลงตลาดตัวนึงลงตลาดตัวนึงลงตลาดนะลงตลาดนะ
จะคุมตลาดด่วน
ชั่งน้ำหนักทีมไปตลาดด้วยนะชั่งน้ำหนักทีมไปตลาดด้วยนะโอ้ยเชี่ยกูโดนไหนอีกวะ
ที่วาง
เนียนประตูซ้าย
บ้านมาเหรอเหมือนบ้านมา
บ้านมันด้วย
เอา ตีบีไม่ได้เหรอ
โอ้ยเฮียหลังก็มา
ตัดเลยเมื่อกี้ กูติดนิสัย
เอเร็วเลย
โทษว่ะ
ล้วงกลางดิ
กลางมันต้องมีคนล้วงท่านล้วงกลางมั้งล่ะอยากมันต้องมาท่าน
ได้มาดิกูเองไอ้สัตว์โอ้มึงไปเลย มาแล้ว
ไปเอหนึ่งตัวไปทางเอหนึ่งตัว
โอ้โห
อยู่เคาน์เตอร์เอ
เคาน์เตอร์
โอ้ยเหี้ยเยอะกลางเยอะพี่ไบร์ทพี่ไบร์ทกลางเยอะพี่ไบร์ท
โอ้ยเฮีย
กระจายตำแหน่งเลยกระจายตำแหน่งเลย
โอ้มาจากตลาดอย่างเยอะไอ้สัส
ดักเลย
วางแล้ววางแล้ว กลางกลางกลางตัว
โอ้
ช้าหน่อย
หน้าเอกตัวนึง
เฮ้ยกลางเยอะกลางเยอะ
เดี๋ยวรอ
เฟิร์สท่านไหนเฟิร์ส
กลางยิงอ้าว
สวยเฟิร์ส
อีกตัวเดียวเป็นเลขอะไรตัวเนี้ย
อยู่ตรงที่บอมเลย
เล่นง่ายเลย
พี่ไบร์ทแอบซ่องเลยพี่
เงียบเลย
เมื่อกี้มึงปาควันปิดหน้ากลางกูมองเห็นยังไงวะ
ไข่เปล่าวะ
เอาใหม่ดิเอใหม่ดิ
กูจะเปิดไม่ได้เลย
เอาใหม่ท่าน
เอพลาดตรงที่กระจุก ตอนปิดนะเอดิตอนปิดนะเอดิ ปิดจุดแฮกมันอะปิดจุดแฮกมันอะ
มีในบอมตัวนึง
มีป่ะท่านมีป่ะ
มี
โอ้
กลางยัดไหวเลยวะ
เข้ามาได้แล้วเนี่ยเข้ามาได้แล้วเนี่ย
เอาได้
เอาตลาดให้ไล่ดิตลาดเดี๋ยวให้ไล่เออ
หลุดเคาน์เตอร์
เฮ้ยเอเราเสียเอ้าเชี่ยเอ้ย
เฮ้ยโอ้โหเอเข้ายังไงกันวะ
ไอ้เหี้ยกูยิงมันหมวกหลุดอะตรงเคาน์เตอร์เอเห็นไหมกูเข้ากลางมาได้แล้วไอ้เหี้ยมันถอย
The fucking shit
เมื่อกี้พลาดเอไม่ได้
ไอ้สปริงมันตุ๊ด ดูจากสกอร์ก็รู้ว่ามันตุ๊ด
กูตุ๊ดอีกแล้ว
มีอาร์คแฮกมีอาร์คแฮก
กลางมี
เฮ้ยเอดันเอดันเอตาย
สวย
ดีน้องระเบิด
โอ้ยเหี้ยโดนระเบิด
แม่งโคตร
กลางระวังชาร์จแม่งแฟลตมา
เฮ้ยตานี้ได้สี่ก็หรูแล้วจริงตาหน้ากันง่ายสบายเลย
โอ้รถถังเอ ไอ้เหี้ยกูเจ็บมาก
เคาน์เตอร์เครื่องคิดเลขมีปะ
ไม่เห็นว่ะไม่เห็นนะเครื่องคิดเลขไม่เห็นกูกำลังดูหน้าต่างอยู่
ผมไม่กล้าแลบด้วยดิเหี้ยถ้ามือ
อย่าพึ่งนะ
เฮ้ยอย่าอยู่ตรงนั้นพี่แบงค์เดี๋ยวตายมันแฮกมา
บอมไปลองท่าน
ไม่มี
เจ็บเจ็บเจ็บขวาเจ็บตัวนึง
โอ้โดนระเบิดด้วยนะ
ตาย มีตรงประตูเหล็ก
ทางบีทางบีทางบียังไง ไอหมีเหรอ
บีดัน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 
โอ้ยเหี้ยแม่งอยู่ตรงระเบียงพี่ไบร์ทกันศาสตร์อะ
ไอเชี่ยไม่ตายออกมาเอออกมาตรงบ้านไทยออกมาตรงกลาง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 
บ้านชาร์จอีกตัว
เฮ้ย
ทิ้งไม่ได้ดิ
เดี๋ยวอะไรมึงเล่นคิดอ่ะยัดดิ
กลางออก
ไปดูตรงกลางไปดูตรงกลาง
สวย
มี
มีอีก
เอาหมดเอาหมด
โถ่
โอ้ย
ไม่ได้ยัดไปอ่ะ
อย่างซ่าเลยนี่
มึงเล่นคิดอ่ะ
ได้
สองตัว
ควรเล่นบีอ่ะเวิร์ก
เล่นบี
ช้าหน่อยตอนนี้เกมช้าหน่อยดึงช้านิดนึง
เจ็ดแม่ช้าเดี๋ยวคอยดูนะมันจะชาร์จเอาไอ้เหี้ย
ทักเราไม่ดีดิ
ช้าเข้ามาดิที่เรา
ระเบิดระเบิดระเบิด
มันไม่มีตัวล้วง
เอจะดันนะ
ช้ามาเราได้เปรียบเราอยู่ที่สูง
ดีมล็อกกลางไว้ดีมล็อกตัวกลางไว้ไอ้เหี้ยกลางมันยิงสวนขึ้นมาเนี่ย
ต้องมีพวกมืออาร์คแม่นๆไป
อยู่เคาน์เตอร์
แย่มันบ้างอ่ะ
อาร์คเรา
ไม่งั้นมัน
เล่นช้ายาก
มาเดี๋ยวกูเล่นให้บีเนี่ยไอ้เหี้ย
แย่มันนะพี่
ไอตัวหลังก็ทำตัวให้มีประโยชน์นะไอ้สัตว์
พี่ไบร์ทข้างในตัวนึง
ถือปืนคู่หลังเอาหลังเอาไว้เฮ้ยไอเฟิร์สโดดเข้าไปแล้วเหรออยู่ซ้าย
ปาระเบิดให้
อยู่ข้างในเลย
กลางมีกลางมี
เดี๋ยวนะ
ระเบิด
จะเอายังเนี่ย
ตายหนึ่ง
มีมุมแฮกนะมันมีมุมแฮกนะโอ้โห
ท่านไม่น่ารีบเลยสัตว์
ยิงไม่โดนถ้าโดนตาย
เขาดิเขาดิเขาดิ
อย่าพึ่งกูล้วงเทียตัวเทียตัวอยู่เนี่ยเจ็บแล้วเจ็บแล้วตัวล่าสุดเจ็บมากอยู่ทางขวา
โดนอยู่โดน
ไม่ต้องกลัวลอง
ดิ
ตาย
วิ่งดิวิ่งดิ
พอแล้วพอแล้วกูพอแล้วกูเหลือ3แล้ว
เนี่ยตามมาดิ
เฮ้ยเนียนเนียนทางขวาทางขวาสองตัว
เอ้ทำเกมได้ปะอยู่บี2-3ตัวแล้วเนี่ย
กลางก็มี
โอ๊ย
อ้าว
ไปเลย
เฮ้ยมารวมเอเร็ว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 เกอร์ดูเพื่อนด้วยเหี้ย
เข้าเอแล้ววางเอแล้ว
กลาง กลางลง
กลางออก
ดูมาได้
แดปเตอร์ซ้ายสวย
ให้แล้วพี่แล้ว
ไอ้เหี้ยคิดเด้อ
ทางบ้านทางบ้าน
ทางบ้านมาสองทางบ้านมาสอง
พี่เกอร์
บ้านเราสองบ้านมัน
บ้านสองฝั่งขวาหนึ่งจบครบแล้ว
ดันไปยิงดันไปยิงเกอร์ดันไปยิง
ออกไปยิง
โอ้โหโคตรมืดเลย
การ50
ได้3ใช่ไหม
สฟิงไอ้แมวตุ๊ด
การ50เลย
ได้นะพี่ถ้าทำดีๆอ่ะ
ได้อยู่แล้ว
เพราะด่านนี้กันโคตรง่ายกล้าพูดเลย
บุกยากสัตว์
รู้สึกเหมือนขาดอะไรไปบางอย่างเนี่ยตอนบุก
สฟิงไอ้แมวตุ๊ด
อืม
พี่บายเปลี่ยนคีย์มอยอ่ะ
เออ
เปลี่ยนปืนได้พี่
ต้องกินอะไร
หมูทอด
ทอด
เนอ แล้วกินขาหมู
ทำไมดีมฟินคิดจัง
อ่ะกูคิดไม่ออกดิกูตอบไข่ดาวนะไอ้เหี้ยแต่ก่อนนี่เขาถามกินอะไรกูตอบไข่ดาว ไข่ดาวไข่ดาวอย่างเดียวเลย
น่าสงสารไอ้สัส
เล่นกลางให้
กูเล่นบีอยู่แล้ว
ไปช่วยบีคนหนึ่งไหม
มาดิมาดิมาดิ บีไว้
เอมัน3คนไงเอมันมา4คนละ
เหี้ยระเบิดมาลูกเดียวไอ้สัตว์
เอเอเอ
เบิดมาบีเต็มเลย
บีระเบิด
เฮ้ยเหมือนบีจะเยอะนะระวัง
บีเข้าแล้ว
บีนะไม่เห็นบีเอ้ยไม่เห็นเอนะ
โยกมาช่วยดิ
โอ้ยเหี้ยกูโดน
โยกมาช่วยคนนึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เองกำลัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เร็วบีเข้าแล้วบีเข้าแล้ว
ไอ้โนดโยกมาดูกลางให้หน่อย
ห้องวายเข้า
เร็วหน่อย
มาแล้ว
ไอ้เหี้ยจุดวาง จุดวางของตัว
ไป
อยู่บันไดหลังตาย
ได้เปรียบแล้วได้เปรียบแล้ว
โดน
ทางบ้านมีตัวนึงทางบ้านมีตัวนึงทางเกิดมีตัวนึง
กลับไปเอนะ
เปิดล็อกกลางให้กูหน่อย
ในห้องบี
วายสอง
ตายห้องบีตายหนึ่ง อีกตัวหนึ่งสองตัวสองตัวสองตัว
โอเคกูดันบ้านแล้ว
สองตัวห้องบีหมดเลย
อีกตัวนึงเจ็บเจ็บอยู่ในห้องวาย
ไปกระแทกมันดิ
ตรงไหน
ทิศ
ยิงอยู่นะยิงอยู่ใช่ไหม ไอสัตว์เอ้ยดันมาบ้านแล้วชิบหาย
หอยโทโบ
แต่ก่อนมันลั่นมากเลยนะเว้ย
ช่างผีมันบินไม่ได้
บีช้าบีช้าบีช้าไม่มี
เอ
มาตัวเดียว
เอไม่เห็น
ดูบนฐานอะยังมีเต็มเลย
เกมช้าเลย
เฮ้ยเอเยอะเอไปแล้วเอไปแล้ว กลางแวบกลางจะเข้า
ยังไม่เห็นค่ะ
เฮ้ยเจอแล้ว
เอไกลเอไกลมาอยู่ตู้กดน้ำแล้วนะหมีออกไปแล้วออกไปแล้วออกไปแล้ว
บีโยกมาช่วยเอ
บีมาแย้บีมาแย้บีมาแย้
เดี๋ยวช่วยเอง ใครอยู่บ้านวะชินี่เหรอ
ผมรอช่วยกลางอยู่ไงพี่
เฮ้ยเอวิ่งไปเยอะนะเอวิ่งไปเยอะนะ
ไออะแดปเตอร์รอเป็นมุมไปเลย รอสักมุมหนึ่ง รอช่วยพี่
กลางเข้าก็บอกนะได้วิ่งเข้าไปช่วย
มันยัง แวบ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 เฉยๆ
จังหวะแรกที่บีเข้าเองเห็นปะ
กลางจะเข้ากลางเจ็บมาก
เห็น
เออดูไว้
เข้าแล้วตัวหนึ่ง ตายหนึ่ง กลางไหล ตาย
บีไม่มีบีไม่มีเลยบีปล่อยเลย
โอ้ยเชี่ยลงตลาดลงตลาดลงตลาด
ตายครับ
มีอีก
กลาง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 ลงตลาด
โอ้กลาง
ทางเข้าบีตัวหนึ่งทางเข้าบีตัวหนึ่ง
เฮ้ยกลางหลุดไปแล้วหลุดบ้านเราแล้ว
ไอ้เหี้ย
ตาย
กลางไปบ้านเราแล้ว
ตายแล้วตัวไปบ้านเรา
เย็ดแม่
เฟิร์สเคลียร์ถังก่อนไหมให้อยู่ตรงเนี้ย มาลองละมันเคลียร์ให้แล้ว
ระเบิดโดนทางบี
ผมก็โดน
เฮ้ยไม่เห็นนะไม่เห็นกลางไม่เห็นนะ
ไกลอยู่ตู้กดน้ำ
กลางเข้าบอกเหมือนเดิม
หนีรับเลย
ตู้น้ำตาย
สวยพี่
หน้าเอสอง
เยอะเลยเยอะเลย
หนีโอ้เอาเหี้ยตายเฉยเลย
บีเงียบสัตว์อะ
อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ไกล
โอ้ยอยู่ถังกลับไม่ได้อะ
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไป
ท่านล็อกไว้นะ ท่านกับเดฟล็อกไว้นะกูไปเสริมตรงนู้นแล้ว
ครับพี่
มีป่ะเฟิร์ส
ไม่มี
บนบ้านบนบ้านเห็นแวบๆอยู่บนบ้านบนบ้าน
ทางบ้านแฮกกลาง
ตายแล้วตายแล้ว
ทางเข้าบีคิดวีมี อะแดปเตอร์คอยดูจังหวะแรกอะที่มันวิ่งเข้าอะพี่ได้ไอ้นี่ด้วยแต่ถ้ามันวิ่งเข้ามาแหละคือพี่เห็นแน่นอน
มีตัว
ใจเย็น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  อ๋อให้อยู่
ไกลไป
ตาย
มันเอ้ยเหี้ยตัวเดียวไอ้สัตว์
บนบ้านรถไปทำแหละมันทำแหละมัน
เอ้าเนี่ยเปลี่ยนเป็นมีดพอดีตายห่าเลย เปลี่ยนเป็นมีดตุ๊บตายปั๊บเลยเนี่ย เอวิ่งไปตัวหนึ่ง
เอไวเอไวเอจะไว
โอ้โหกลาง
เอมาแล้วเอมาแล้ว
เอไวเหรอเอไวยังไม่เนี่ย
กลางจะเข้ากลางจะเข้ากลางจะเข้า
บีมีระเบิด
บีก็มีนะ
หน้าเอตายรถถัง
มันปาควันปิดอ่ะ
ถังตาย
ปิดปลายเอง
รถถังรถถังที่สองตัวรถถังที่สองตัว
นั่นผมโยกช่วย
เจ็บสัตว์ไอหมีล่าดิ
ว่าเอแล้วแหละไอ้สัตว์
เฮียล่าไปเดี๋ยวตาย
อะแดปเตอร์ออกกลางนะพี่ออกกลางเนี่ยประตูกลางเนี่ย
สวย
ตาย
หมีข้างบนตัวนึงหลังกล้องหลังกล้องหลังกล้อง
reload ที่ reload
ชำแหละล่ะ
ทำแหละ
กูถึงแล้วไอ้ตุ๊ด
มึงอย่าถามดิอย่าสงสัยมึงบอกก่อนชำแหละชำแหละเลยสงสัยให้เดี๋ยวไม่ทัน
เฮ้ยกูจะปาควันปิดเหมือนเดิมนะ
กลางขอแน่นๆไม่ใส่นม กลางเจ็บมาก
บี
บีบี
เฮ้ยกลางดันมาหน่อยเจ็บแล้ว
ระเบิด
หนีบ้านแล้วหนีไปบ้านแล้ว
โอ้หมด
สวยอะแดปเตอร์สวย
ชำแหละไหม
ชำแหละชำแหละ
ดิไอ้เหี้ยกูบอกว่าอย่าสงสัยสัตว์
เอออย่าสงสัยเนี่ยสงสัยแล้วอด
แทงไม่โดน
แต่ว่าเราทำได้เหี้ย
แทงไป3 รอบไม่โดนสักรอบเลย
โอเคก่อนจะล่ำลากันไปในคลิป video นี้อย่าลืมฝากกลุ่ม รวมผู้เล่น Point Blank เอาไว้ มากที่สุดในประเทศไทย ซึ่งตอนนี้มีสมาชิกมากถึง 6,000 คนนะครับก็อย่าลืมขออนุมัติขอเป็นสมาชิกเข้ามาในกลุ่มนี้กันได้นะครับกับกลุ่ม Point Blank First Class นะฮะ PBFC นะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิป video หน้า คลิปนี้เราท่านไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ